เป็นรุ่นไหนก่อนดีตัวนี้ใช่ไหมเอ่ยสำหรับ Neo Q แอล
ถูกต้องครับ
อี ดี ของเรานะคะ ตัวนี้เป็น Neo Q แอล อี ดี จาก Samsung โฟร์เค
จ้า
Smart ที วี รุ่น คิว เอ หกห้า คิว เอ็น แปดห้านั่นเองค่ะ
โอ้
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เย้เลยครับ แล้วก็มาตะลึง่ที่สุดกับรุ่นนี้เลยครับ
นี
จาก Panasonic ครับ แอล อี ดี ที วี ห้าสิบห้า นิ้วครับ รุ่น ที เอช ห้า แอล เอ็กซ์ แปดร้อย ที่อ่ารีโมทของเขาฟังก์ชันต่างๆนะครับ ครบครันเลยปุ่มเข้า Netflix ต่างๆเบราว์เซอร์ ปุ่มทางลัดนะครับ รวม
เพียง สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
จ้า แอล อี ดี ที วี รุ่น สี่สาม พี เจ็ดสามห้า จาก ที ซี แอล ครับนี่นะ
ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามีสองไซส์นะ
ครับ
สี่สิบสาม
ใช่จ้ะ
นิ้วกับในเรื่องของไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
โอ้ว้าว
เจ็ดสามห้า เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น และอีกหนึ่งไซส์ค่ะคุณผู้ชมรุ่นเดียวกันเลยนะ
ครับ
เป็นไซส์ ที วี แอล อี ดี ที วี นะ ห้าสิบห้า นิ้ว ที ซี แอล โฟร์ เค Android ที วี
อ่าฮะ
ห้าห้า พี เจ็ดสามห้า เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เย้ ที วี สี่สิบ นิ้วครับ Full เอช ดี Android ครับ รุ่น สี่สิบ เอ สี่พันสองร้อย จี จ้า ลดราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเองครับ สี่สิบ นิ้ว
เอ หกพันห้าร้อย เอช นั่นเองค่ะกับ
เย
แอล อี ดี ทีวี
้
ห้าสิบห้า นิ้วจาก Hisense โฟร์
จ้า
เค Android ที วี ห้าห้า เอ หกพันห้าร้อย เอช ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ลดราคาวันนี้ให้พิเศษเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ของเราเลยค่ะ เป็น แอล อี ดี ที วี สี่สิบสาม นิ้วจาก Sony นั่นเอง
จ้า
โฟร์ เค Smart ที วี มาพร้อมระบบที่เป็น Google ที วี นะคะ ตอนนี้เพียง
อืม
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
เย้ครับ
แอล อี ดี ที วี ห้าสิบห้า นิ้วค่ะ โฟร์ เค Smart ที วี มาพร้อม Magic Remote ห้าห้า Nano ศูนย์แปดศูนย์ เอส คิว เอ เอ ที เอ็ม จากแบรนด์ดังอย่าง แอล จี นั่นเองค่ะ
เน่
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เน่
เป็น แอล อี ดี ที วีเนาะแบงค์เนาะแอล
อ่าทีวีก่อนนะทีวีก่อนได้ได้ได้
อี ดีทีวี Sony ของเรานะคะ
ครับ
ตัวนี้ ห้าสิบห้า นิ้วจาก Sony โฟร์ เค Google ที วี เคดี
อ่า
ห้า เอส เจ็ดห้า นั่นเองค่ะ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบบาทค่ะ Samsung นั่นเองค่ะ
สวยจริงสวยจังเลยครับ
ซึ่งวันนี้เราเลือกตู้เย็น Samsung มาเป็นไซส์ที่แบบกำลังดีเลย
อ่าฮะ
สิบห้าจุดหก คิว ค่ะคุณผู้ชม เป็นตู้เย็น สอง ประตูจาก Samsung อาร์ ที สี่ สาม เค หกสองสามศูนย์ สิบห้าจุดหก คิว สีเงินสวยๆเลยค่ะเพียง
ครับผม
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
นะดีไซน์สวยงามแน่นอนเพราะเป็นกระจกเงาดีไซน์ใหม่ด้วยครับน้องมิน
ใช่ค่ะ กับตัวนี้เลยตู้เย็นสอง
นี่เลย
ประตูจาก Hitachi อาร์ วี จี เอ็กซ์ สามห้าศูนย์
ครับ
พี เอฟ นะคะ งานกระจกดำ สิบสอง คิว นั่นเองค่ะเหลือเพียง
นี่
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เย้
ตู้เย็น สอง ประตู แอล จี จี เอ็นเอฟสามเก้าสอง
ครับ
พี เอ็กซ์ เอ เค สิบสามจุดเก้า คิว สีดำอินเวอร์เตอร์ค่ะ
ชอบ
เสร็จวันนี้เหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เย้
วันนี้เรามีเครื่องซักผ้ามาฝากนะคะ สามรายการเลยทีเดียว เริ่มกันที่แบรนด์แรกนั่นก็คือ
โอ้นี่เลยครับไม่ธรรมดานะสำหรับเครื่องซักผ้าตัวนี้เป็นฝาบนครับนี่เลยซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับนี่แดนชาร์ปโอ้โหครับ
ตัวนี้เลยค่ะ กับตัวนี้เครื่องซักผ้าฝาบนชาร์ปรุ่นอีเอส
ครับผม
ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ หนึ่งหก จี วาย สิบหก กิโลกรัมค่ะ
นี่
เตอร์ลดวันนี้พิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เย่เป็นแบรนด์โตชิบ้าจากรุ่น เอ ดับเบิลยู เจ แปดร้อย เอ ที ขนาด เจ็ด กิโลกรัมครับ ฝาบนกระทัดรัด
ค่ะ
วันนี้เราจำหน่ายเหลือเพียง หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห
ค่ะกับตัวนี้ของเราเลยค่ะ
ครับ
งานเป็นงานเครื่องซักผ้านะคะ
เฟิบ
ตัวนี้ฝาหน้านั่นเองค่ะนะแบรนด์ดังอย่าง
โว
Bosch เลยกับรุ่นนี้เลย
ครับ
ดับเบิลยู จี จี สี่ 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 อี ศูนย์ ที เอช เก้ากิโลกรัม
แน
ระบบอินเวอร์เตอร์พร้อมขาตั้งค่ะ
่
เหลือเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เวลาเป็นแอร์ติดผนังไดกินรุ่น เอฟ ที เค เอฟ หนึ่งสอง ดับเบิลยู วี สอง เอส ครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู มีระบบอินเวอร์เตอร์มาให้ครับ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเองละครับแอร์ผนัง Mitsubishi รุ่น เอ็ม เอส วาย เค ที หนึ่งแปด วี เอฟ ขนาด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บี ที ยู มาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ ราคาปกติเกือบ สี่หมื่น นะ แต่เราลดราคาพิเศษให้เหลือเพียง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับ